เป็นพระเอกแบบเจมส์ต้องรับได้ทุกบทบาท
บทนักฟุตบอลไหวไหมเจมส์
คนอ่ะเขาชอบหาว่าผมเป็นพระเอกคิวทอง แต่ที่จริงแล้วนะครับ ผมเป็นพระเอกแท่งทอง
แล้วบทตลกอ่ะ
โอ้สบาย ผมอะตลกสายอุปกรณ์อยู่แล้ว
เชียร์ลีดเดอร์ได้ปะ
โหพี่เล่นอย่างนี้เลยเหรอ Music
แล้วบทบาทในชีวิตจริงของเจมส์อ่ะมีอะไรคาดไม่ถึงไหม
มี แต่ขอพักกินกาแฟแป๊บหนึ่งนะ รออยู่นี่อย่าไปไหน ถ้ารสชาติเนสกาแฟ Blend and Brew จะมีอีกมุมที่ทำให้เจมส์คาดไม่ถึงขนาดนี้แล้วก็ เจมส์เองก็มีอีกมุมที่คาดไม่ถึงเหมือนกัน นี่แหละอีกมุมหนึ่งของเจมส์ที่คุณไม่เคยสัมผัส เพราะรสชาติหอมกลมกล่อมที่คาดไม่ถึงของ Nescafe Blend and Brew ที่เพิ่มกาแฟแท้ๆคั่วบดละเอียดแก้วนี้ช่วยเปิดอีกมุมของเจมส์ที่คุณไม่เคยสัมผัส และมุมของคุณล่ะ